กลุ่มเลี้ยงกระบือหมู่สี่ บ้านน้ำลอก ตำบลบ่อทอง ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บ้านน้ำลอก หมู่ที่สี่ ตำบลบ่อทอง อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ มีสมาชิกจำนวน สาม คน ได้แก่ หนึ่ง นางประทีปมูลหา ประธานกลุ่ม สอง นางเลิศแจ่มใส เหรัญญิก สาม นางลำดวนศรีสุข เลขานุการ สมาชิกกลุ่มได้มีการกำหนดระเบียบการบริหารจัดการกลุ่ม คือ สมาชิกในกลุ่มทุกคนต้องมีส่วนร่วมในกิจกรรมของกลุ่ม และต้องมีความรับผิดชอบ ส่งชำระเงินคืนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ภายในกำหนด มีความสามัคคีเห็นอกเห็นใจกัน การบริหารเงินทุนของกลุ่ม ทางกลุ่มจะมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย เงินทุนที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ความเป็นมาของกลุ่มเลี้ยงกระบือหมู่สี่ บ้านน้ำลอก ตำบลบ่อทอง เกิดขึ้นจากการรวมตัวของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี บ้านน้ำลอก หมู่สี่ ตำบลบ่อทอง นำโดยนางประทีปมูลหา และสมาชิกกลุ่มอีกสองคน มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะหารายได้เสริมมาเลี้ยงครอบครัว เนื่องจากรายได้หลักจากการทำนาทำไร่ ประสบปัญหาขาดแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร จึงได้มองหาอาชีพเสริม คือการเลี้ยงกระบือไว้จำหน่าย เมื่อได้รับอนุมัติเงินกู้จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กลุ่มได้นำเงินไปใช้จ่ายดังนี้ หนึ่ง ซื้อกระบือพันธุ์ขุนเพศผู้ สามตัว เก้าหมื่น บาท สอง ซื้อกระบือพันธุ์ขุนเพศเมีย สามตัว เก้าหมื่น บาท สาม ซื้อหญ้าเนเปีย สองไร่ สองพัน บาท สี่ ซื้อฟางก้อน หกร้อย ก้อน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท กลุ่มได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเงิน สองแสน บาท แบ่งจ่าย สี่ งวด ภายใน สอง ปี งวดที่หนึ่ง วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท งวดที่สอง วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท งวดที่สาม วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท งวดที่สี่ วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาท กลุ่มเลี้ยงกระบือหมู่สี่ บ้านน้ำลอก ตำบลบ่อทอง สามารถสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกกลุ่ม เฉลี่ยประมาณปีละ สามหมื่น บาทต่อคน การพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกกลุ่ม สมาชิกมีรายได้จากการเลี้ยงกระบือไปเลี้ยงครอบครัว ทำให้ครอบครัวอบอุ่นมีความสุขมากยิ่งขึ้น สมาชิกกลุ่มทุกคนมีการออมและเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านน้ำลอก สมาชิกกลุ่มมีงานทำ มีรายได้ ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สมาชิกกลุ่มเกิดความสามัคคี เห็นอกเห็นใจกัน สมาชิกกลุ่มเกิดองค์ความรู้ สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับบุคคลอื่นที่สนใจได้ การบริหารจัดการหนี้ของกลุ่ม โดยรายได้จากการจำหน่ายกระบือจะนำมาชำระหนี้กองทุนก่อน หากเหลือจากการชำระหนี้จึงจะจัดสรรให้สมาชิกกลุ่มตามอัตราส่วนที่ได้ตกลงกันไว้ก่อนหน้า ทำให้กลุ่มไม่มีหนี้เกินกำหนดชำระ วิธีการบริหารจัดการกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้มีประสิทธิภาพและประสบผลสำเร็จ หนึ่ง กลุ่มเลี้ยงกระบือหมู่สี่ บ้านน้ำลอก ตำบลบ่อทอง มีผลการดำเนินกิจกรรมที่เห็นผลชัดเจน มีความต่อเนื่อง สามารถสร้างผลกำไรในการประกอบอาชีพที่ดำเนินการขับเคลื่อนได้อย่างเป็นรูปธรรม สมาชิกที่เข้าร่วมกลุ่มมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการเข้าร่วมกลุ่มทำกิจกรรม เอาไปเลี้ยงครอบครัวได้อย่างดี มีเงินทุนหมุนเวียนตลอด มีสภาพคล่องทางการเงินค่อนข้างดี สามารถนำไปเป็นแบบอย่างแก่สตรีกลุ่มอื่นได้ สอง นอกเหนือจากสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอทองแสนขันแล้ว ยังมีสำนักงานปศุสัตว์อำเภอทองแสนขันที่คอยเป็นที่ปรึกษาให้แก่กลุ่ม ในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพของกระบืออย่างถูกวิธี เช่น การฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดต่อ การให้อาหารกระบือในอัตราที่เหมาะสม สาม การพัฒนากลุ่ม สมาชิกกลุ่มได้มีการจัดสรรเงินจากผลกำไรไว้เป็นเงินทุนหมุนเวียนของกลุ่ม เพื่อนำไปซื้อกระบือมาเลี้ยงให้เกิดความต่อเนื่องอยู่ตลอด ในการต่อยอดนั้นก็ได้มีกลุ่มผู้ที่สนใจนั้นเข้ามาสอบถามในเรื่องของวิธีการเลี้ยง การจำหน่าย การบริหารงานของกลุ่มอยู่เป็นระยะระยะ ซึ่งก็มีบุคคลได้ทำตามคำชี้แนะแล้วประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ